สวัสดีค่ะ พบกับช่อง YouTube Channel KIMTOEI กันนะคะ ก็กลับมาแล้วค่ะทุกคนก็หลังจากที่ห่างหายไปนานหลายเดือนมากเลยนะคะ เนื่องจากว่าเราเนี่ยไปทำจมูกมานั่นเองค่ะ แล้วจริงๆอ่ะเราก็อยากจะรีวิวให้ทุกคนแบบว่าดูนะคะ ว่าแบบว่าแต่ละวันมันเป็นยังไงยังไงยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าทีนี้เราเนี่ยรู้สึกว่าเราอยากจะตัดปีกจมูกด้วย ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวรอตัดเสร็จแล้วแบบอะไรเสร็จเข้าที่เข้าทางหมดแล้ว แล้วเราก็ค่อยมารีวิวดีกว่าค่ะ แล้วก็ประกอบกับการที่เราเนี่ยขี้เกียจมากเลยนะคะ ช่วงนี้แบบว่าขี้เกียจทำคลิปหมด passion ขี้เกียจตัดต่อนั่นนี่นู่นโน่นแต่ว่าพอเราเห็นแบบว่าลิปที่เราเคยรีวิวอะค่ะลิป อี ทู ดี แบบว่ากระแสตอบรับแบบว่ามันเกินการคาดคาดหมายของเรามากๆเลยนะคะ ก็คือแบบว่ามีคนดูเยอะแล้วก็มีคนแบบว่าเออชื่นชอบในการรีวิวนะคะ เราก็เลยรู้สึกแบบว่ามีไฟจุดประกายไฟขึ้นมาในตัวเรานะคะ ก็เลยคิดว่ากลับมาทำอีกดีกว่า ก็คือวันนี้เราก็เลย จะมารีวิวลิปให้ทุกคนดูอีกแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะเราจะมารีวิวลิปหลักสิบนะคะ ก็คือไม่ถึงหนึ่งร้อยบาทนะคะ ที่เราซื้อมาก็มีจำนวนเท่าไหร่แทนแทนเท่านี้เลยค่ะ ก็คือว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ชอบซื้อลิปมาก ชอบซื้อมากๆเลยนะคะ ก็คือแบบว่าเวลาไปเดินแบบว่าเออ EVEANDBOY วิวเทียมบูธมันตี้หรือว่าเห็นในเว็บใน Shopee ในอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่ามันลดหรือว่าเป็นลิปที่แบบราคาไม่ถึงร้อยอยู่แล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วมันดูแบบน่าใช้อย่างเงี้ยเราก็จะชอบซื้อชอบกดมาเยอะๆนะคะ แบบชอบมากค่ะเป็นโรค <laughs> ก็เลยแบบว่าเออเอามารีวิวให้ทุกคนดูดีกว่าเผื่อว่าทุกคนแบบว่าเอ้ยอาจจะชอบอาจจะแบบว่าเอ้ยลิปมันแบบไม่แพงมันก็มันก็สวยดีนะ หรือว่าอะไรอย่างนี้หรือว่าใครอาจจะแบบไม่กล้าลองแต่ว่าพอเห็นสีแล้วอุ้ยอุ้ยมันดูดีอาจจะลองได้ก็ได้นะคะ ก็ยังไงเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็เดี๋ยวเราไปเริ่มที่ตัวแรกกันเลยดีกว่าค่ะ ไปเลย ค่ะก็ก่อนที่เราจะไปลองกันนะคะ ก็ทุกคนอาจจะสงสัยอุ้ยทำไมแต่งตัวดูแบบแอ๊บแบ๊วมากเลยนะคะ ก็คือว่าเพื่อเป็นการที่ปกคลิปเราจะได้สวยๆนะคะ แล้วก็เลยแบบว่าแต่งตัวดูดีหน่อยนะคะ ปกคลิปเราจะได้แบบอุ้ยสวยงามและดูน่าดึงดูดนะคะ นั่นเองไม่มีอะไร <laughs> โอเคค่ะนั่นแหละแล้วเราไปเริ่มที่ตัวแรกกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นเทก่อน ถึงมันเยอะมาก ตัวนี้เรานำเสนอมากเลยนะคะ ตัวไหนล่ะ ตัวไหนล่ะอ้าวหาย อ้าว นี่ตัวนี้ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเรามันจะมีสองอัน
หายไปไหนล่ะ ไปไหนล่ะ อ้าว หายไปแล้ว ขอไปตามหาก่อนนะคะ
กลับมาแล้วค่ะทุกคนก็ลิปตัวแรกที่เรานำเสนอมากๆเลยนะคะ เราเพิ่งซื้อมาในราคา สี่สิบเก้า บาทนะคะ ถ้าจำไม่ผิดของ TOKIDOKI อะไรสักอย่าง TOKIDOKI นั่นแหละค่ะ เราซื้อในมันตี้นะคะ ก็คือเจอว่าลดราคาอยู่นี่ค่ะแพ็กเกจเขาก็จะเป็นแบบนี้ อยู่ในกล่องแบบนี้ดูดีมากๆเลยอ่าเห็นเห็นไหมเห็นไหมอ่านี่นะคะ แบบนี้ ก็เบอร์สองนะคะ ที่เราจะนำเสนอแต่ว่าคือแบบว่าสีมันดูสวยเนี่ยนะคะ เป็นสีแบบว่าชมพูชมพูแบบนี้นะคะ แต่ว่าพอทาเนี่ยมันเรารู้สึกว่ามันไม่ค่อยติด มันไม่ติดปากอ่าทา ทาให้ดูนี่ค่ะ อุ้ยก็ติดนี่เอ้า <laughs> แต่ว่าตอนที่เราแต่งหน้ามันแบบว่ามันแบบมันดูไม่ค่อยติดนะ แล้วเราก็เลยต้องใส่ลงลิปสีอื่นทับอะไรอย่างนี้ เออ แต่ว่าวันนี้ดู <laughs> ดูติดนะคะ เออ สวยเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แบบนี้ ประกายแวววาว อ่ะ เดี๋ยวเราจะให้ แล้ว <laughs> ไม่รู้เรื่องแล้ว อ่ะ นี่นะคะ ของ DaimAnpu เออ อะไรสักอย่าง เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ นะคะ เป็นสีเบอร์ อะไรอีกล่ะ นั่นไง ไม่มีบอก แต่ว่าเป็นลายหมีน่ารักมากเลยนะคะ สวยมาก ทาทับไป อันนี้ก็ราคาหลักสิบหมดนะคะ อืม พอทาทับแล้วมันก็จะสวยงาม ทุกคนเราต้องขออภัยด้วยที่เราแบบว่าไม่ได้ศึกษาราคา แต่ว่า เอ้ย ไม่ใช่สิ ไม่ได้ศึกษาได้ยังไง เดี๋ยวเราจะไปขุด ขุดใน Shopee ที่เราเคยซื้อมาแล้วเราก็จะแปะราคาไว้ให้นะคะ แต่ว่าเวลาเราพูดเนี่ยอาจจะไม่ได้พูด พูดราคาไง เพราะว่ามันจำไม่ได้ แต่ตอนที่เราตัดต่อเนี่ยเราจะแปะไว้ให้นั่นเอง โอเค จัดไป นี่ค่ะ ทาทาทับเข้ากันเนี่ยมันก็จะแบบว่าดูสวยงามมากเลยนะคะ อ่า โอเค เดี๋ยวเราไปต่อที่ตัวอื่นกัน ค่ะ เมื่อกี้นะคะ เราทาตัวนี้ทับกับไอตัวเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทาตัวนี้แบบโดดๆ ให้ดูว่าสีมันจะเป็นยังไง นี่นะคะ สีมันก็ไม่ได้ต่างจากเมื่อกี้มากเท่าไหร่ แต่ก็สวย มันก็แดงๆแบบวาวาแวววาบสะดุดตาจริงๆ <laughs> แล้วก็เช็ด อันนี้ใช้เสื้อเช็ดใช้เสื้อเช็ดนะคะ ไม่ได้ไม่ได้ใช้อะไรอะ cleansing หรือว่าควรใช้ cleansing เช็ดดี มันจะได้แบบชัดๆเนาะ เอาไปเอา cleansing ดีกว่านะคะ เฮ้ย แม่ไม่ได้พูดนานนะคะ ดูตะกุกตะกัก เดี๋ยวมา เดี๋ยวมา
Two hours later.
โอเคค่ะ ทุกคนกลับมาแล้วนะคะ มาพร้อมกับ cleansing ค่ะ เช็ดเลย อาจจะได้เห็นสีชัดๆ
นี่ค่ะเช็ดออกแล้ว
เอาเอาใหม่เอาใหม่ ก็อ่ะโอเค ต่อไปมาที่ TOKIDOKI เหมือนเดิมนะคะ เป็นเบอร์สามนะคะ เบอร์สาม คือบางอันน่ะ มันก็สีเหมือนกันนะคะ ทุกคนแบบว่าบางยี่ห้ออาจจะสีเหมือนกัน แต่ว่าของมันต้องมีนะคะ เราก็เลยซื้อมานะคะค่ะนี่ก็จะเป็นเบอร์สามนะคะแค่ประมาณนี้ แต่ว่าเรารู้สึกว่าไอ้ยี่ห้อเนี้ยมันแวววาวแบบ สีมันไม่ค่อย มันไม่ค่อยแบบว่าอะไรเท่าไหร่ แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะเราถ้าเราแบบว่าเอาสีอื่นแบบทาทับไปมันก็จะแบบอู้ว้าวเลิศนะคะ
โอเค เช็ดค่ะเช็ด
อ่า ต่อไปนะคะอันนี้เป็นของ four U two นะคะ เบอร์ ซี สองสอง ซี สองสอง four U two อันนี้ก็ซื้อมาเจ็ดเก้าบาทหรือกี่บาทนี่แหละจำไม่ค่อยได้นะคะ เพราะว่า เพราะว่า เพราะว่าอะไรอะ ลืม ทุกคนต้องขออภัยนะคะ เราแบบอ่องๆหน่อยนะคะ มันเบอร์เบอร์ไม่ค่อยได้นอนนะคะ อันนี้อะไรอะซื้อมาพบซื้อมาที่วัตสันนะคะ มันลด อันนี้ก็จะเป็นลิปเนื้อ matte เฮ้ยสวยอะทุกคน อันนี้สวย เห็นไหม
โอเค ไป เปลี่ยน
สวยอะแต่เมื่อกี้สวย ไม่ได้ใช้เลยนะคะ แบบว่า พอเราแบบลองอะทุกคนเป็นไหมแบบว่าลองแบบอุ้ยสวยมากมันต้องมีสุดท้ายซื้อมา มันก็ไม่ได้ใช้นะคะ <laughs> เหมือนแบบว่าเพื่อมีเพื่อความสบายใจนั่นเอง อืมใช้อันนี้แล้วก็ pressure ใช้อีกรอบหนึ่งโอเค ต่อไป เอาเป็นทีละยี่ห้อดีกว่าเนาะ four U two แล้ว อันนี้ก็ four U two เหมือนกัน ดับเบิลยู สามสิบสอง เมียมี่บาสใช่ไหมอ่ะ มีเขาอ่านว่าเมียมิหรือเปล่า นี่นะคะทุกคน เอ็ม สามสิบสอง เป็นแบบนี้แพ็กเกจ หัวใจผมว่างจะมีใครบ้างจับจอง
Wow.
หอมนะคะ หอมมาก เหมือน W มันจะเป็นแบบแวววาวมั้ง แล้ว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 
แล้ว แล้ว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 
แล้ว C มัน matte หรือเปล่า เพราะว่าอันนี้รู้สึกนะมันแวววาว แบบว่าเหมือนเป็นน้ำน้ำฉ่ำๆหน่อย นี่ค่ะ W สามสอง เจ็ดสิบเก้าบาทมั้งถ้าจะไม่ผิดนะ ซื้อตอนมันลด ทุกคนอาจจะงงนะคะว่าเราแบบอะไรวะเข้าเข้าออกออกอะไรเงี้ย คือเราอะรู้สึกว่าเรานั่งไกลเอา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 นี้ก่อน เราใช้ iPad ถ่ายใช่ไหมแล้วเรารู้สึกว่าเรานั่งไกลจาก iPad แล้วแต่ว่าถ้ามองในเงี้ย มันรู้สึกว่าหน้าเรามันก็ใหญ่โอเค เต็มจอใช่ไหมแต่พอแบบว่าถ่ายเสร็จปุ๊บมันจะเป็นแบบ ภาพมุมกว้างเลยอะเหมือนแบบว่าเรากลายเป็นตัวเล็กเลยอะเออเราไม่รู้ว่ามันแก้ยังไงอะเราก็เลย อืมซูมๆให้ทุกคนเห็นปากเราชัดๆแล้วกัน <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปหาวิธี มันอาจจะต้องตั้งค่าอะไรในกล้องนั่นแหละ อืม แต่เราเราไม่รู้ เดี๋ยวรอบหน้าแล้วกันนะ <laughs> รอบนี้ซูมๆมานะทุกคน ดูสิ ทารองพื้น หายเลยรองพื้นหาย
อ่าโอเค four U two four U two หมดหรือยังจ้า หมดแล้วเอายังไม่หมด
นี่นะคะ four U two ดับเบิลยู สามหก สี Funky Monkey Funky Monkey ค่ะ นี่ก็จะเป็นแบบฉ่ำๆ ซื้อมาไม่เคยได้ใช้เลยนะคะ ทุกคน แต่พอเรามาลองให้ทุกคนดูอะ เราไม่เห็นถึงความต่างเลย <laughs> สีที่ซื้อมาก็คือสีมันแนวๆเดียวกันหมดเลยอะสงสัยชอบแนวๆนี้มั้ง <laughs> นี่นะคะ เบอร์ ดับเบิลยู สามหก แบบนี้ สวยอะ สวยมาก เช็ด <laughs> ปากเยินหมดแล้วนะตอนนี้ ต่อไปเป็น SASI ละกัน SASI นี่ซื้อมากี่บาทจำไม่ได้แต่ก็หลักสิบนั่นแหละซื้อมาใน เออวัสันมันชอบลดนะคะทุกคนลองแบบว่าเดินบ่อยๆ อันนี้เบอร์ยี่สิบสามนะคะ Apricot Syrup นี่แพ็กเกจแบบนี้อ่ะ ให้ดูให้ดูกัน เบอร์นะคะทุกคน เบอร์เบอร์หน่อย อ่า โอเค เออ อันนี้เขาก็จะแบบว่าเหมือนแบบ ไหนทุกคน ลิปที่เรามีอ่ะ แม่งก็สีเหมือนกันหมดเลย ไอ้ยี่ห้อเมื่อกี้ก็สีนี้ <laughs> ก็บอกแล้วว่าของมันต้องมีใช่ไหมทุกคน เวลาเราเดินอ่ะ แบบ เฮ้ยมันสวยอ่ะ โอ้ยมันดี ฉันเอาแต่สรุปเหมือนกันหมดเลย <laughs> นี่นะคะ ก็เบอร์ยี่สิบสามนะคะ Apricot Syrup ประมาณนี้ <laughs> ทำหน้าแอปเบลทำไม เออ สวยดีอะ โอเค เช็ด อ่า ต่อไป SASI อีกแล้วนะคะ SASI เบอร์สิบสอง สตรอเบอรี่มูสนะคะ เบอร์สิบสอง สตรอเบอรี่ อร่อยจริงๆ ชอบ รู้สึกชอบสีนี้ เนี่ย เป็นชมพู เออ นี่ ไม่เหมือน ไม่เหมือนกับชาวบ้านเขาหน่อย เมื่อกี้สีเหมือนกันหมดเลย สามสีแท่ง อันนี้ก็จะออกชมพูชมพู สวยเนี่ยทุกคนเวลาเราแต่งหน้าใช่ไหมทาปากใช่ไหมคะแล้วก็เอามาทาแก้มได้นะเนี่ย เห็นไหม โอ้ย ดีเลยไม่เปลือง ทาแก้มหน่อย โอเค นี่นะคะสตรอเบอรี่มูด สวยอ่ะเฮ้ยดูเป็นสาวหวานอืม เช็ด <laughs> ทาแล้วก็เช็ดทาแล้วก็ทา เยินแล้วนะคะปากเยินแล้ว หมดยังไง หมดแล้วต่อไปเป็นยี่ห้อนี้ละกันของจีน ซื้อใน Shopee ถูกมากเดี๋ยวแปะราคาให้ Silky Lasting Color นะคะแบบนี้ยี่ห้ออะไรอะ HOJO ยี่ห้อ HOJO HOJO นี่นะคะ สองสีอ่ะเดี๋ยวรีวิวเบอร์ศูนย์หนึ่งก่อนศูนย์หนึ่ง Smooth Texture เออมันก็ Smooth Texture สองสอง <laughs> ก็คือว่าเนื้อ texture มัน smooth smooth ไงเออ เบอร์ <laughs> เบอร์หนึ่งนะคะเบอร์หนึ่งไม่มีชื่อนะเป็นแพ็กเกจแบบนี้ เนื้อผลิตภัณฑ์มันก็จะเป็นประมาณนี้ ดูดีนะคะดูดีทาเลย
ทาต้องทาแบบย้ำๆหน่อย
อืม สวยอ่ะ สวยอ่ะ อืม โอเคเช็ด
ทาแล้วก็จะลบทา
ต่อไปนะคะเบอร์สอง เบอร์สองสีมันจะส้มๆ
แต่ปากเรามันชมพูแล้วอ่ะเฮ้ยไม่ได้นะ จะได้เห็นเนื้อปากที่แท้จริงของเรา โอเค
เบอร์สองเบอร์สอง เบอร์สองมันจะเป็นสีส้มๆนะคะทุกคน อืม สวยงามเบอร์สอง <laughs> สวยค่ะ เช็ดออก ไปต่อค่ะทุกคนต่อไปนะคะจะเป็นเอ่อยี่ห้อ Cappuvini Cappuvini หรือเปล่าเนี่ยค่ะของจีนนะคะของจีนเหมือนกันซื้อใน Shopee นะคะชอบซื้อใน Shopee มันแบบถูกๆ <laughs> มันมีลิปแบบว่ายี่ห้อที่เราไม่รู้จักถูกๆดูดีนะคะแล้วพอเราซื้อมาก็รู้สึกไม่ผิดหวังนะคะมันก็สวยดีนะคะ อันนี้เป็นเบอร์สามนะคะทุกคนเบอร์สาม แต่มันแต่สุดท้ายสรุปสุดท้ายก็คือเรารู้สึกลิปที่เรามีเยอะๆอ่ะมันก็ดูไม่ค่อยต่างกันเลยนะคะแค่ต่างที่ยี่ห้อแค่นั้นเองก็อย่างที่บอกนะคะของมันต้องมีนะคะทุกคน อืมนี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเบอร์สาม สีดูคล้ายๆคล้ายๆอันนี้เลยคล้ายๆน้องหมีอันนี้เลยนะคะ ว้ายร่วง นี่นะคะประมาณนี้ เช็ด
<laughs> จุ่มไว้ก่อน รู้สึกว่าปากมันแบบเป็นลิปอะ เดี๋ยวมันจะไม่ได้สีที่แท้จริง แต่ตอนนี้รู้สึกเย็นแล้วนะคะปากอะ
อ่ะเบอร์สามไปแล้วใช่ไหมต่อไปยี่ห้อเดียวกันเบอร์สี่ เบอร์สี่ อืมต่างกันไหมต่างกันหรือเปล่า อุ้ย นี่นะคะก็จะมานี้ ก็ดูไม่ได้ต่างกันมากหรือว่าต่าง แต่เหมือนสีมันเข้มกว่าไหมทุกคนมันแดงๆนะ สวยค่ะเช็ดออก โอเค ต่อไป ยี่ห้อเอ่อนาลีเฮ้ยนาลีอะไร NEE CARA เออยี่ห้อ NEE CARA ยี่ห้อ NEE CARA สวยนะคะทุกคนอันนี้น่าจะซื้อเก้าสิบเก้าบาทนะคะตอนนั้นมันลดแล้วแบบว่าแพ็กเกจก็แบบว่าดีอ่ะเราชอบมีเบอร์ห้ากับเบอร์หนึ่งเอาเบอร์หนึ่งก่อนละกัน ก็คือว่ามันมันร่วงนะคะมันก็เลยแบบหักๆเป็นแบบนี้หน่อยนะคะแต่ว่าสีมันดีนะคะ อ๋อ มันร่วงค่ะมันร่วง นี่นะคะอุ้ยสวยอ่ะเนี่ยทุกคนพอเอามารีวิวให้ทุกคนดูอะรู้สึกว่าตัวเองมีขุมทรัพย์มหาศาลมากเลยแต่แบบ แต่พอในความเป็นจริงก็คือมีเท่าไหร่ก็ไม่พออ่ะพอเห็นแล้วมันแบบอันนั้นสวยอันนี้สวยมันก็ซื้อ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 แต่หารู้ไหมว่าตัวเองก็มีสวยๆเยอะแยะมากเลยแต่ไม่เคยใช้เลยนะคะแบบซื้อมาแค่ความสบายใจ เดี๋ยวเนี่ยทุกคนกลับไปเดี๋ยวจะเอามาใช้แล้วดีกว่าแบบโอ้โหสวยๆทั้งนั้นเบอร์หนึ่งค่ะเบอร์หนึ่ง NEE CARA สวยมาก
เช็ค
โอเค ต่อไป เบอร์ห้า เบอร์ห้า มีชื่อไหมอะ มองไม่เห็น เบอร์ห้า เขาจะออกส้มๆนะคะ มันจะเป็นส้มๆอุ้ยประทับใจว่ะ อืม สวยอะทุกคน ดูดิ สวยอะเฮ้ย NEE CARA รุ่นนี้ ชอบจุงเนี่ย ไม่เอาออกมาใช้เลย เดี๋ยวจะใช้แล้วจะใช้แล้ว สวยอะ อุ้ย เช็ด โอเค ต่อไป ยี่ห้อ Srichand นั่นเองค่ะ ยี่ห้อ Srichand นะคะ Srichand ก็คือแบบว่าซื้อหลายแท่งมากนะคะ มันเจ็ดเก้าบาทมั้งหรือเท่าไหร่นี่แหละ ตอนนั้นน่ะในวัสันมันลดอ่ะ เนี่ยแท่งเล็กๆแบบเนี้ย โอ้โห ของมันต้องมีอีกแล้วนะคะ คือแล้วเราก็จะค้นพบว่า เอ้า มันก็เหมือนแบบที่เรามีนี่นะ แต่ว่าไม่ได้ เราต้องมีใช่ไหม <laughs> ห้าแท่งเลยนะคะทุกคน โอเค เอาแบบแวววับก่อนดีกว่า เนี่ยนะคะแพ็กเกจมันจะไม่เหมือนกัน อุ้ยอันนี้มันไม่ใช่ Srichand นี่ อันนี้มันยี่ห้ออื่นวางก่อน มีหก เอ้ยมีห้าแท่ง ก็คือถ้าแบบว่าเป็นแพ็กเกจแบบวาวๆแบบเนี้ย แบบเนี้ย มันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะเนื้อมันจะแบบวาวาววาวแต่ถ้าเป็นแพ็กเกจแบบอย่างเงี้ยด้านๆแบบเนี้ยเนื้อมันจะเป็นเนื้อ matte นั่นเอง เรามาลองแบบวาวๆก่อนแล้วค่อย matte ดีกว่า เอส ศูนย์ สาม ก่อนละกัน เอส ศูนย์ สาม เอส ศูนย์ สาม ชื่อว่า Gratitude Gratitude เหรอ อ่านไหม Gratitude <laughs> น่าจะใช่ โอเค ทาเลย นี่ค่ะทุกคน สวยอ่ะ สวยอ่ะ สวยไหมคะ สวยมากเลยค่ะ ชมตัวเองนะคะ ณ จุดนี้ อ่ะ เช็ดออก คือทุกคนคะ ถ้าเราไปเร็วก็ต้องขออภัยด้วยนะคะทุกคน แบบว่ากดหยุดไว้นะคะ แล้วก็ดูสีเอา <laughs> เราก็ลืมไปว่าแบบต้องแบบทำเป็นลูกเล่นให้ดูหน่อย แต่ว่ามันมาครึ่งทางแล้วลืมไปได้เลยเนี่ย ไม่เป็นไร กดหยุดเอานะคะทุกคน กดหยุด ต่อไปนะคะทุกคน เช็ด ต่อไปนะคะ เบอร์ เอส ศูนย์ แปด เอส ศูนย์ แปด เนี่ยน่ารักอะสีมันแบบ น่ารักอะแค่ฝาก็น่ารักแล้วนะคะ มาค่ะ นี่นะคะ มันก็ สีชมพู <laughs> เอาหน้าเกาไข่กล้อง <laughs> กลัวไม่เห็น กลัวไม่เห็นสี ทาแล้วก็เช็ด อ่า รู้สึกแสบปากแล้ว <laughs> ปากมันเยินแล้ว <laughs> แบบว่าเช็ดแรงนะคะ เช็ดทั้งอันนี้ทั้งเสื้อเลย ทุ่มทุนสร้างมากเลยนะคะทุกคน ต้องมาดูกันนะคะ อ่ะต่อไปแบบ matte อ่ะแบบเอ้ยแบบนี้ยังไม่หมดนี่ S ศูนย์สี่ นะคะ S ศูนย์สี่ S ศูนย์สี่ สี Authentic Authentic ใช่ไหม ดูแบบม่วงๆนะคะ อืม อืม สีนี้ก็ดูสวยอ่ะ ดูแบบ เรียบร้อยพอดี สุภาพ ถูกต่อไปนะคะจะเป็นแบบ matte แบบ matte เราซื้อมาสองอัน ก็มี M ศูนย์สอง M ศูนย์สอง เบอร์ Modest Modest ทาไปเลย อ่าเสียงก็จะชัด อันนี้ก็สีสุภาพ สีคล้ายๆเมื่อกี้เลยอะ สีคล้ายๆสีเมื่อกี้เลย แต่ว่ามันจะเป็นแบบแมทๆกว่า อืม สวยค่ะ สวยค่ะ เอาไปสิบ ต่อไป เบอร์ M ศูนย์สาม ชื่อว่า Mentor อุ๊ย ฉันเป็น Mentor ฉันเป็น Mentor ของเธอ ทาเลย อันนี้เขาจะออกสีชมพู <laughs> ขำขำตัวเองอ่ะเฮ้ยมันต้องซูมเข้าซูมออก แต่ว่าตอนตัดต่อมันก็ทำแบบซูมเข้าซูมออกได้นะ แต่ว่าเราต้องไปฝึกปรือฝีมือ เพราะว่าเราก็ไม่ได้เซียน <laughs> ต้องพยายามฝึกกันไปนะคะทุกคน สู้เขา โอเค อืมสีสวยจุง อุ๊ย คอแห้งจังเลยอ่ะ เดี๋ยวกินบิทาเก้นหน่อยนะ <laughs> ไม่ใช่สปอนเซอร์เข้านะคะทุกคน อยากทำเป็นแบบ อุ๊ย อุ๊ย เรามาดื่มบิทาเก้นดีกว่า อืม อ่า สดชื่นค่ะ ก็นี่นะคะ พ่อซื้อมานะคะ จากร้านค้ารายย่อยนะคะทุกคน เราต้องอุดหนุนร้านค้ารายย่อยกันนะคะ ในหมู่บ้านในชุมชนของเราค่ะ อืม โอ้ สดชื่นค่ะ ไปต่อกันเลยไหมคะ ไปอ่ะ
Wow.
อืม ทุกคนอยากเล่น <laughs> อยากเล่นเฉยๆ <laughs> ไม่มีอะไร โอเค ไปค่ะ ไปต่อ เอ่อ Baby Bright ค่ะ ของ Baby Bright เบอร์อะไรอะ เบอร์สิบ Pink Seaweed แบบนี้ซื้อมาในราคาหลักสิบเหมือนกัน ทาเลยทาเลย อืม สวยอ่ะ อืม อืม สิ่งที่เรามองข้ามไป มันช่างสวยงามเหลือเกิน ดูสิ อืม โถเอ้ยเราก็มีลิปเยอะแยะมากมายก่ายกองเป็นภูเขาโลกานี่นะทำไมเราไม่เคยใช้เลยล่ะทำไมเราไม่เคยมองเห็นอืมมันสวยจุงทุกคน ทุกคนคิดว่าเป็นไรวะ <laughs> ทุกคนไม่ต้องตกใจไปเนาะเรากำลังบิวตัวเองอยู่นะคะ <laughs> ผม ทำให้ตลกเข้าไว้นะคะ เดี๋ยวหมด energy รู้สึกหมด energy มันต้องร่าเริงเข้าไว้ <laughs> ไม่ใช่อะไรทุกคนร้อนค่ะร้อน ร้อน เหนื่อย โอเคต่อไป ต่อไปยี่ห้อเดิมเหมือนกัน Baby Bright เบอร์เจ็ด Rose Tea Rose Tea ก็คือเป็นกุหลาบแบบชากุหลาบเหรอ Rose Tea เนี่ย ค่ะ อืม ดูสีแบบ เหมือนใบไม้แห้งเลยสีเหมือนใบไม้แห้งเลย อืมเอามือแบบเบลอๆหน่อย อืมสวยไง มันสวยจริงๆเลย เช็ด ทาแล้วก็เช็ด เออทำไมเราไม่ได้แบบว่ารอให้มันแห้งอะไรแบบให้ทุกคนได้ดูเลยเนาะแต่มันไม่ใช่เนื้อแมทนะมันก็ วาววับ สวยทุกคนก็ รู้แล้วว่าสีมันเป็นไงแหละเนาะไม่ต้องรอหรอกหรือว่าต้องรอวะ <laughs> โอ้ยเนาะ